สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนณรงค์อิลุนนะครับ ในวิดีโอนี้จะมาแนะนำชุดระบายความร้อนด้วยน้ำแบบสำเร็จรูปหรือชุดน้ำ เอ ไอ โอ นั่นเองนะครับ ที่สำคัญชุดน้ำที่จะมาแนะนำกันในวันนี้เป็นชุดน้ำราคาประหยัดเอื้อมถึงได้ง่าย ๆนะครับ แน่นอนถ้าพูดถึงชุดน้ำเนี่ยหลายๆคนต้องบอกว่าอุ้ยราคามันต้อง สามสี่ พันแน่เลย แต่นี่ครับ ENERMAX ในรุ่น LIQMAX สาม ตัวนี้นะครับเป็น ARGB เนี่ยราคาไม่สูงมีไฟนะครับ ARGB จัดเต็มด้วย เป็นชุดน้ำแบบ สอง ตอนให้เดาราคากันว่าเท่าไหร่อ่ะห้าม search นะห้าม search ลองเดากันดูอ่ะเฉลยเลยก็แล้วกัน ตัวนี้อยู่ในช่วง สองพัน นะครับ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท เออ ราคาดีใช้ได้นะครับ และรองรับกับตัว ซี พี ยู นะครับที่มี ที ดี พี สูงสุดถึง สามร้อยสามสิบ วัตต์ตามหน้าสเปคที่เขาวางมา หน้าตาดูดีทีเดียวนะครับ แต่ราคาเป็นมิตรกับกระเป๋าตังค์นะครับ หลายๆคนคงเอ๊ะสงสัยกันใช่ไหมฮะว่าเฮ้ยแบรนด์นี้ ENERMAX ทำไมมันเอ๊ะคลับคล้ายคลับคา มันคุ้นๆ เหมือนเคยเห็นผ่านตาที่ไหนมาหรือเปล่านะครับ ต้องบอกว่าแบรนด์ ENERMAX เนี่ยก็จะเป็นแบรนด์ที่ดังมากๆในยุคประมาณสัก สิบ ปีก่อนหน้านี้นะครับ ดังมากในเรื่องของ power supply ตัวจ่ายไฟให้กับคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ แล้วอยู่ดีๆก็เงียบหายไปเลย ผมก็ไม่รู้เหตุผลว่าทำไม แต่ปัจจุบันก็กลับมาแล้ว แล้วที่สำคัญพกพาพวกเพื่อนๆเข้ามาด้วย ไม่ใช่แค่ power supply อย่างเดียวแล้ว ยังมีตัวชุดน้ำนะครับที่เป็นชุดสำเร็จรูปแบบนี้ และชุดระบายความร้อนที่เป็นซิงค์ลมนะครับสำหรับเจ้าตัว ENERMAX LIQMAX สาม ARGB เวอร์ชันตัวนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่น่าสนใจทีเดียวจากทั้งราคานะครับดีมากเลยนะฮะหน้ากล่องนะครับก็จะมีเรื่องของการรองรับมาตรฐานนะครับที่เป็นตัวมาตรฐานการเชื่อมต่อไฟกับแบรนด์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Aura Sync RGB Fusion Mystic Light นะครับของค่ายเมนบอร์ดในหลายๆค่ายตรงนี้มีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวหน้าตานะครับของตัวชุดน้ำเองนะครับเป็นพัดลม RGB ด้วยอ่าพัดลมตัวนี้เป็น RGB ด้วยนะ มีตัวหม้อน้ำนะครับที่เป็นอลูมิเนียมและตัวบล็อกนะครับเป็น RGB ด้วยเช่นกัน ซึ่งในที่นี้เนี่ยตัวบล็อกก็จะเป็นเทคโนโลยีใหม่ของเขานะครับเป็นเทคโนโลยีแบบ Dual Chamber นะครับจะแยกในส่วนของตัวหน้าสัมผัสกับตัวปั๊มแยกกันเพื่อทำให้ความร้อนเนี่ยทั้งสองตัวไม่มาบวกกันไงเป็นตัวการกระจายความร้อนก็ทำให้อุณหภูมินั้นเย็นมากขึ้นนั่นเองนะครับพร้อมกันนั้นนะฮะหน้าสัมผัสของเขาจะเป็นทองแดงด้วย แล้วก็จะมีฟินต่างๆนะครับแล้วก็จะมีการไหลเวียนของน้ำนะครับเป็นระบบที่เขาพัฒนามาพิเศษเฉพาะ ของเจ้า ENERMAX นะครับ LIQMAX สาม ตัวนี้เลยนะฮะ ผู้นำเข้านะครับเป็น UltraTech นั่นเองนะครับ เป็นบริษัทเดียวกับที่นำเข้าตัว Arctic นะในตัว เอ็ม เอ็กซ์ สี่ แล้วก็ เอ็ม เอ็กซ์ ห้า นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูฟีเจอร์ด้านหลังกันนิดหนึ่งนะครับ นอกเหนือจากตัวในฝั่งของสเปคข้างหน้าแล้ว สเปคข้างหลังก็ระบุไว้อัดแน่นทีเดียวนะครับ นี่ฟีเจอร์ที่ผมเล่าให้ฟังไปเมื่อสักครู่นะครับ ไฟสวย แรงเย็นแล้วก็พัดลมนะครับเป็นเอกสิทธิ์ของทาง ENERMAX เขาเลย ตัวใบพัดลมเองนะครับก็จะเป็น Dual Convex Blade นะครับเป็นใบพัดลมพิเศษที่ ENERMAX เขาภูมิใจนำเสนอมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันดีกว่าว่าข้างในจะเป็นยังไงต้องแอบบอกกันนิดนึงนะครับว่าเจ้า ENERMAX LIQMAX ตัวนี้นะครับที่เป็น LIQMAX สามเนี่ยรองรับ แอล จี เอ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นั่นก็คือ Intel เจ็ดสิบสอง แล้วนะ แล้วก็จะรองรับในส่วนของตัว เอ เอ็ม โฟร์ นะครับ เอ เอ็ม ทรี นะครับมีในฝั่งของ Intel นะฮะที่เป็น Socket แอล จี เอ หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง วี สอง รวมถึง Socket แอล จี เอ หนึ่งพันสองร้อย ด้วยนะครับและอย่างที่บอกไป แอล จี เอ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ก็รองรับได้นะครับ กล่องนี้จะถูกใช้งานมาแล้วนะครับ ดังนั้นมันก็จะพวกทรงพวกซองอาจจะยังอยู่ไม่ครบอะไรแบบนี้นะฮะ เปิดมาตัวนี้จะเป็นคู่มือนะครับ เป็นเล่มสำหรับการประกอบใช้งานนะครับ เป็นคัมภีร์เลยตัวนี้อ่านี่ด้านหน้าของตัวคัมภีร์ตัวนี้เขาจะระบุเอาไว้นะครับว่าจะมีรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบ กับ สองร้อยสี่สิบ นะครับ ตัว หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็จะเป็น หนึ่ง ตอน ตัว สองร้อยสี่สิบ นะครับ ก็จะเป็น สอง ตอนนั่นเองแบบนี้เลยนะฮะ พัดลมของเขา หน้าตาเป็นแบบนี้ฮะ อุ๊ย พัดลมของเขานะครับ ตัวหม้อน้ำนะครับ นี่อย่างที่บอกว่ามันถูกใช้งานมาแล้วนะฮะ มันก็เลยจะสภาพอาจจะผ่านศึกมานิดนึงนะครับ เดี๋ยวดูซิว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นตัวพัดลม ENERMAX นะครับ ยู ซี เอช เอฟ สิบสอง พี เอ อาร์ จี บี ตัวพัดลมอย่างที่เห็นนะครับ ใบพัดก็จะมีความพิเศษตรงที่จะมีการออกแบบครีบตรงใบพัดเนี่ยให้ไม่เหมือนชาวบ้านเขาอ่าก็จะดึงลมดึงเรื่องของแรงดันต่างๆนะครับ ได้ดีมากขึ้นแรงดันลมอะเนาะแล้วก็จะมีตรงนี้น่าสนใจมากนะครับ จะมีเป็นคล้ายๆกับโฟมนะครับ ในจุดตรงนี้เพื่อดูดซับเสียงนะครับทำให้เสียงเวลาใช้งานเนี่ยหรือว่าการสั่นไหวของพัดลมเวลาใช้งานเนี่ยจะไม่มีเสียงรบกวนนะครับหรือทำให้มีเสียงรบกวนน้อยที่สุดนั่นเอง พัดลมเขาก็จะมาให้ หนึ่ง คู่นะครับในรุ่นเดียวกันเป็น ARGB เหมือนกัน หัวต่อครับก็จะเป็นหัวต่อ ARGB นะครับแบบ Daisy Chain แล้วก็จะมีนี่หัวต่อไฟเลี้ยง พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับหนึ่งหัวแบบนี้ ทั้งคู่จะเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีตัวรวมนะครับที่เป็นสาย Y รวม Connect พัดลมนะครับเป็น สองเข้าหนึ่ง แบบนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นสายสำหรับ RGB มีตัวนี้เป็นชุดติดตั้งนะครับ อันนี้เขาจะรวมไว้ในนี้นะครับ ชุดติดตั้งก็ติดตั้งได้ไม่ยากครับ ตาม standard ชุดน้ำนะฮะในช่วงราคานี้นะครับ แล้วก็จะมีสายแปลงนะครับ ตัวนี้สำหรับแปลงพัดลมนะฮะเพื่อที่จะไปต่อกับสาย SATA นะครับ ไฟเลี้ยง SATA นั่นเอง และตัวนี้ก็จะเป็นตัวหม้อน้ำนะครับ หม้อน้ำของเขาก็จะเป็นอลูมิเนียมนะ ไม่ใช่หม้อน้ำทองแดงนะครับ ด้วยราคาก็นี่แหละคือข้อจำกัดนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ ใส่พัดลมได้เป็นแบบแซนด์วิชนะครับ ตัวสายนะฮะ สายของเขาเป็นสายยางที่หุ้มด้วยผ้าทอมาแบบนี้นะครับทำให้มีในเรื่องของความทนทานนะฮะ แล้วก็ความยาวของเขาอยู่ที่ สี่สิบ เซนหรือ สี่ร้อยมิลลิเมตรนั่นเอง ตัวท่อของเขาเนี่ยใหญ่อยู่เหมือนกันนะ ส่วนด้านนี้นะครับจะเป็นตัวบล็อกนะครับ ENERMAX แกะออกมาดูซะดีกว่าปึ๊บมา ก็จะเป็นอะคริลิกนะครับ เป็นอะคริลิกใสนะครับ เนี่ยอะคริลิกใสเลย และแน่นอนมีโลโก้ตรงนี้มีไฟเปล่งประกายด้วย พร้อมกับหัวเชื่อมต่อตรงนี้นะครับ เป็นหัวเชื่อมต่อ ARGB ตัวนี้เขาจะไม่มี controller มาให้นะครับ ถ้าคุณจะต่อไฟคุณต้องต่อกับเมนบอร์ดหรือ controller เท่านั้น ตัวลำพังเขาเองเนี่ยต่อไฟนะครับต้องใช้ตัว ARGB นะครับที่เป็น controller หรือต่อลงบอร์ดเนาะส่วนไฟเลี้ยงอ่าเป็น สาม pin แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองนะฮะต่อไฟให้ดูกันผมมี controller แอบเอาไว้หนึ่งตัวอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของความสวยงามของไฟกันฮะว่าจะเป็นอย่างไร อ่ะ นี่ครับ เรียบร้อยต่อกันแล้ว นี่คือตัวพัดลมนะครับ แบบนี้ไฟเป็นไงฮะ ตอนนี้หมุนในรูปแบบที่เป็น ARGB วนสีกันไป ตัวพัดลมสวยมากนะครับ เวลาใช้งานเนี่ยมันก็จะมาประกบคู่กับตัวนี้นะครับ ซึ่งก็คือตัวหม้อน้ำมันจะมาประกบลักษณะประมาณนี้ อ่ะ นี่เลย สวยงามทีเดียว แล้วลมเย็นด้วยนะ เย็นเลยอะ <laughs> เป่ามือผมเย็นเลยนะฮะ ช่วงนี้หน้าร้อนนะ เอามาเป่าตัวแบบนี้ก็เย็นไม่ใช่ มันต้องไปใช้กับตัวชุดน้ำสินะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เป็นตัวบล็อกนะครับ ให้ดูในเรื่องของสีไฟ มันจะ synchronize กันนะครับ สวยนะ ไฟก็จะเป็น ARGB นะครับ ปรับสีปรับแสงได้ นี่โอ้ไฟว้าจี๊ดเลยจี๊ดเลย แต่ตัวนี้นะครับผมต่อเข้ากับตัว controller นะ ดังนั้นแสงไฟนะครับจะขึ้นอยู่กับ controller ของคุณหรือโปรแกรมที่คุณใช้นะครับ นี่เลือกสีเลือกแสงได้สวยงามมาก เป็นไง สวยนะ ตอนใส่ไปอยู่ในเครื่องเนี่ยน่าจะยิ่งสวยหนักเลยนะครับ เพราะว่าถ้าสังเกตดูกันนะ แสงไฟของเขาค่อนข้างที่จะสว่างไสวเลยทีเดียวนะครับ สีก็มีให้เลือกหลากหลาย สิบหกจุดแปด ล้านสี ผสมสีกันได้แบบเพลิดเพลินเลยนะครับ นี่ฮะ สีจะค่อยๆเฟดไป สวยจริงๆ ใครที่ชื่นชอบชุดน้ำนะครับแบบ เอ อาร์ จี บี นะ ตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์กันแล้วที่สำคัญนะครับ ราคาไม่แพงด้วยเป็นชุดน้ำสองตอนด้วยนะครับ ระบายความร้อนถามว่าตัวไหนเหมาะกับตัว cooling ตัวนี้นะครับ ในมุมมองผมนะ ไอ สาม ไอ ห้า ไอ เจ็ด Ryzen สาม Ryzen ห้า Ryzen เจ็ด ได้หมดทุกตัวนะครับ แต่ถ้า ไอ เก้า ถ้าใช้เดิมๆ อันนี้โอเค หรือ Ryzen เก้า ใช้เดิมๆ โอเคนะ แต่ถ้าเกิดกรณีไปใช้กับการ overclock แบบนี้อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับ หรือใส่กับเคสเล็กเนาะ มันก็จะมีข้อจำกัดในเรื่องของการระบายความร้อนนั่นเองนะครับ ทั้งนี้ ไอ ห้า ไอ เจ็ด Ryzen ห้า Ryzen เจ็ด กำลังสวยนะครับ กับราคา สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ถือว่าไม่ได้สูงเลยนะครับ อย่างไรก็ตาม เดี๋ยวผมจะมีผลทดสอบเรื่องของความเย็นของเจ้านี่ให้ดูกัน เดี๋ยวรอติดตามได้ในช่วงท้ายนะครับ แต่วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ มาแนะนำกันให้รู้จักกับเจ้า ENERMAX LIQMAX ทรี เอ อาร์ จี บี ตัวนี้ ราคาดีประสิทธิภาพ เดี๋ยวรอพิสูจน์กันว่าจะเป็นอย่างไรช่วงท้ายนะครับ หน้าตาโอเคเลยเนาะ เรียกว่าน่าสนใจครับ ชุดน้ำสำเร็จรูปจาก ENERMAX ตัวใหม่ ล่าสุดใครที่สนใจจัดหากันได้ราคาไม่สูง เดี๋ยวบิ๊กจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คอมเมนต์แล้วเจอกันได้ใหม่ในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ